เอาละสวัสดีทุกคนด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HeadBusy
เย
เอาละวันนี้เราอยู่กันในช่วงของ
้
Troll Face หน้าหลอนนะครับทุกคน และวันนี้ผมได้รวบรวมตัวน่าสนใจในแพ็คของ Troll Color แพ็คอันแสนจะโคตรเยอะของพวกเรา ซึ่งรีวิวยังไงแม่งก็ไม่หมดสักที
ใช่แถมเขายังแถมอัปเดตเพิ่มด้วยนะ
จะมีตัวอะไรกันบ้างไปดูตัวแรกเลย นี่เลย Troll Yellow Car Troll รถสีเหลือง
เดี๋ยวนะน่าโทรฟินี่คุณหรือเปล่าเนี่ย
ใช่บรสิทธิ์กุงนิโคยังไงล่ะ
นี่โคจาก GTA นะเกี่ยวอะไรกับรถเหลืองอะไรเนี่ย
เป็นคำถามดีๆบรสิทธิ์คุงเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะทุกคนครับมีประวัติด้วย จะเป็นยังไงนั่นไปดูกันเลยดีกว่ากับ Troll Yellow Car
เฮ้แปลกแฮะ
Troll tutorial, how to get a yellow car.
Troll tutorial วิธี ได้รถสีเหลือง
รถหรือเรือเนี่ย
Step 1.
step ที่ 1 คุณคือนิโคเบลิก
You are Niko Bellic from GTA 5.
จาก GTA 5 step ที่2
Step 2.
ภารกิจของคุณก็
Your mission is searching yellow car.
คือการหารถสีเหลืองอ๋อกูรู้แล้วรถสี เหลืองโอ้โหเพลงเมื่อกี้อะไรมาแวะมาเดี๋ยวกูแวะไปดูหน่อยเห็นอะไรเมื่อกี้
Step 3.
เอานิโคกูอยู่นี่ <laughs> step ที่
Step 3. You found yellow cars but they are taxis.
3คุณ เจอรถสีเหลือง แล้วแต่ว่ามันคือแท็กซี่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Step 4. Keep searching.
step ที่4หาต่อไปคือแท็กซี่มันไม่ถูกใจมึงใช่ไหม เออเพลงกูรู้แล้วแม่ง step ที่
Step 5. Find yellow car.
5เจอ รถสีเหลืองโอ้ โหเชด
And now, the moment we have all been waiting for a very long time.
อย่างเท่ นี่ ยิ้มเลยยิ้มเลย step ที่ 6 โดนชนและเป็นหนึ่งเดียวกับรถสีเหลืองคันนั้นโอ้โหเอาเกิดไฟฟ้า step ที่ 7 คุณค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของรถอย่างช้าๆและรวมร่างไปกับรถคันนั้น เรียบร้อย step ที่ 8 และคุณได้กลายเป็นพระเจ้าที่เป็นหนึ่งเดียวกับรถคันนั้นรถคันนี้มันอะไรวะเนี่ย step ที่ 9 ตอนนี้คุณมีหน้าที่เปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นรถสีเหลืองเพื่อที่มนุษยชาติจะได้ถูกทำลายบ้าเปล่าไอ้ชาย ทุกคนจะกลายเป็นรถสีเหลืองโอ้
June 21, 2013, The Yellow Car Incident.
โห อยู่ๆแม่งได้รับ พลังอะไรของแม่งมาวะเนี่ย Yellow Car Incident เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน คศ 2013 ถ้ามันเป็น GTA มันต้องขโมยรถไม่ใช่เหรอวะนี่มันเป็นส่วนเดียวกับรถได้ยังไงวะเนี่ยแถมมีพลังแบบพระเจ้าด้วย
นายก็รู้นี่มันโทรฟรี
เออว่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Yellow Car หรือนิโคเบลิกเนี่ย <laughs> ดูหน้าเขามันจะเป็นยังไง1 2 3ในประวัตินายโดนชนไม่ใช่เหรอเพื่อนทำไมนายได้ขับรถซะอย่างนั้นน่ะ
โอ้รถเท่จะมัดเลยแฮะ
แล้วดูมัน drift สิโอ้โหไปขับรถอย่างเร็วดูดิโอ้ไปนู่นแล้ว <laughs> ง้อเป็น Troll Face ที่เท่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยนะนายลองไปสิงดูหน่อยสิบรสิทธิ์คุง
ไหวทั้งปีเลย
โอ้ยอย่างเท่มีแรง downforce โอ้โหมันโชว์ที่ขับรถอย่างเท่เลยโว้ย นี่ drift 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 โอ้ย เฮ้ยมันว่ะ ลุงครับมีอะไรให้ดูหน่อยนะ
เฮ้ย
ดูเฟกกันตีผมหน่อยนะ
แล้วลุงจะเลือกอะไรได้ดูอย่างนั้นเลย เข้ามาเลย ว้า
โอ้ลุงโดนชนเรียบร้อย เหมือนว่าเอฟเฟกต์การโจมตีของเจ้าเนี่ยมันจะปล่อยแค่กระแสไฟฟ้าเฉยๆนะครับทุกคนเหมือนว่านายแค่ขับรถชนเฉยๆแหละนะแต่จะว่าไปเจ้านี่มันยังไม่ได้รวมร่างกับรถเลยนี่นะบรสิทธิ์คุง่
ใช
นี่ นั่นไงโอ้โหโอ้โหเรียบร้อย บรสิทธิ์คุงลอยเลยเว้ยมันตัวใหญ่นี่หว่า ได้ข่าวว่าไฟนี่ก็จะแสงให้ทุกคนกลายเป็นรถสีเหลืองด้วยแล้วบรสิทธิ์คุงฝากด้วยครับลุง
โอ้ลุงอีกแล้วเหรอ ว้า
โอ้นี่ไงท่าตีมันบรสิทธิ์คุงสมแล้วที่มันเสกทุกคนให้กลายเป็นรถสีเหลือง
เอ๊ะทำไมเราไม่กลายเป็นรถล่ะเนี่ย
พวกเราไม่ใช่คนยังไงล่ะ มันมี reference มาจาก Sleeping God แน่นอนเลยนะ นี่โอเคยุบลงไปตามสไตล์ของโทคัลเลอร์แพ็ค ลุงกลายเป็นรถไปแล้ว
ทำให้ลุงกลับไปเหมือนเดิมเลยนี่ไรหลานชั่ว
โททีวีนี่หูหน้าตาน่ากลัวเอาเรื่องผมชอบโทที่เกี่ยวกับทีวีมากๆเลยนะทุกคนครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวดีเลยนะบรสิทธิ์กุ้ง
มันมีหลายทีวีแล้วนะ
แต่ทีวีนี่ดูน่าสนใจนะเพราะว่าดูตาเขาน่าจะโอ้โหมีเลือดออกด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนครับว่าไอ้เจ้า Troll Face ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเกี่ยวกับทีวีกันอีกกันแน่นะ
ไปดูกันเลย
पहला कदम,
step ที่ 1 กลับมาที่บ้านจากการทำงานใน
काम से घर आना। आखिरकार मेरे पास एक नई टीवी के लिए पर्याप्त पैसे।
ที่สุดฉันก็มีเงินพอจะซื้อทีวีใหม่สัก
अब मैं अपने पुराने टूटे हुए टीवी से छुटकारा पा सकता हूँ।
ที ทีนี้ฉันก็ จะได้ทิ้งของเก่าสักทีแล้วนะ step ที่ 2 ไปซื้อทีวี
दूसरा कदम, एक नया खरीद।
โอ้บรรยากาศการเรื่อง ทีวีนี่มันก็
वो वाला अच्छा लग रहा है।
ฟินดีนะโอ้อันนั้นดูดีนะอันนั้นราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
मुझे कीमत देखने दो।
โอ้โห
मुझे एक कर्मचारी से पूछना है कि क्या इससे कम कीमत वाला कोई है।
ไปถามพนักงาน ดีกว่าเพื่อจะ มีตัวที่มันถูกกว่านี้
नमस्ते,
สวัสดีครับ
यहाँ सबसे सस्ता टीवी कौन सा है?
ที่นี่มี ทีวีที่ถูกที่สุดไหมครับ
$1,200 เลย
$200
หนุ้ย
लेकिन हम केवल महंगे वाले ही बेचते हैं।
ที่นี่เราขายเฉพาะของแพงเท่านั้น ละที่ร้านฝั่งตรงข้ามถนน
सड़क के दूसरी तरफ की दुकान पर सस्ते टीवी मिलते हैं।
ร้านนั้นจะขายทีวีราคาถูก นะ
ओह ठीक है,
ขอบคุณมากครับผม
धन्यवाद।
step ที่
तीसरा कदम, एक सस्ता टीवी खोजें।
3 หาทีวีราคาถูก เดี๋ยวนะ
रुकिए, ये टीवी बिल्कुल भी सस्ते नहीं हैं।
ทีวีพวกนี้มัน ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดนี่นะ
अरे, क्या आप टीवी की तलाश में?
มองหาทีวีอยู่ยังไงหรอครับ
โอ้ใช่ครับผม
हाँ, लेकिन महंगे वाले नहीं।
แต่ว่าขอที่ไม่แพงนะครับ
अच्छा, उस स्थिति में मेरे पास आपके लिए खास है।
โอ้ถ้า อย่างนั้น ผมมีทีวีพิเศษที่แนะนำคุณนะ
เยี่ยมเลยแฮะ
5 मिनट बाद।
5 นาทีต่อมา โอ้โห นี่ไงนี่ไง
मुझे पता है कि आप क्या सोच रहे हैं,
ผมรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ไม่ต้อง
लेकिन चिंता न कर, ये टीवी ठीक काम करता है।
ห่วงทีวีนี่ยังใช้งานได้ปกติดี
अगर आप ऐसा कहते।
ถ้าคุณพูดอย่าง นั้นก็ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
कीमत क्या है? $250।
$250 เท่านั้นละ
โอเคครับโอ้จ่ายด้วยความจำยอม
ठीक है।
โอ้โหได้ทีวี
उसने मुझे एक डिब्बा भी नहीं दिया।
เก่านี่เขาไม่คิดจะให้กล่องมา
चौथा कदम, TV install करें।
ด้วยเหรอเนี่ย step ที่ 4 ติดตั้งทีวีโอเค
ठीक है, देखते हैं कि यह काम करता है नहीं।
มาดูว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าโอ้อันเก่าก็สวยอยู่แล้ว อันใหม่นี่มันเก่าเลยนะ เป็นคนที่อยู่ในสวน
ये क्या म्यूजिक है?
นี่มันเพลงอะไรเนี่ย
मुझे चैनल बदलने दो।
มาดู เปลี่ยนช่องกันหน่อยดีกว่านะ อ้าวทำไมมันไม่เปลี่ยน
ये बदल क्यों नहीं रहा है?
ช่อง อะ
और इसमें सिर्फ एक आदमी की तस्वीर
หรือว่านี่มัน แค่รูปภาพของ ผู้ชายเหรอ
क्यों है? मैं इसे कल लौटा दूंगा।
สงสัยพรุ่งนี้ต้องเอา ไปเปลี่ยนแล้วแฮะ
देर हो रही,
นั่นน่ะสินะมันดึกแล้วก็ไปนอนดีกว่า มึงนอนแป๊บเดียวเหรอ
मुझे जल्दी करनी चाहिए,
โอ้ยฉันต้องรีบแล้ว
मुझे काम के लिए देर हो रही है।
เดี๋ยวจะไปทำงานสาย อ๋อเลิกงานแล้วเข้าไปเปลี่ยน ทีวีแล้วเนาะ
पांचवा कदम,
step ที่
कॉफी ले आओ।
5แวะร้านกาแฟสักหน่อย นายได้ยินข่าวหรือเปล่า
तुमने खबर सुनी है? कौन सी खबर?
ข่าวอะไรเหรอ ข่าวที่ว่ามี
पार्क में एक लाश मिली है।
คนพบศพยังไงล่ะในสวนน่ะเดี๋ยวฉันจะ เอารูปให้นายดูนะ
मैं तस्वीर दिखाता हूं,
ไหนดูสิ
मुझे देखने दो।
โอ้ยนี่มันผู้ชายที่ปรากฏในทีวีนี่หว่า นั่นมันคนที่ฉันเห็นใน
क्या ये वही शख्स नहीं है जिसे मैंने टीवी पर देखा था?
ทีวีเมื่อวานไม่ใช่เลย ฉันคิดว่าฉันลืมปิด
मुझे लगता है कि मैं घर पर स्टोव चालू छोड़ आया था।
เตาแก๊สที่บ้าน นะโอเคไว้เจอกัน
वो ठीक है,
ใหม่นะ
बाद में मिलते हैं।
นี่มันเป็น ไปไม่ได้เลย
तरीका नहीं है कि वो टीवी मौत की भविष्यवाणी कर सके।
ทีวีเนี่ยมันทำนาย ความตายอย่างนั้นเหรอ ไปดูกันว่าผู้ชายคนนั้นยังออกทีวีอยู่หรือเปล่า
देखते हैं कि वो आदमी अभी भी टीवी पर है या नहीं।
อุ้ยเพลงเริ่มน่ากลัวครับทุกคน โอ้อ้าวคราวนี้เป็น นักข่าวผู้หญิงเหรอ
अब कोई नया आ गया है। मैं इसे लौटा दूं।
เดี๋ยวฉันจะเอาไปคืนแล้วล่ะ
अरे मैं ये टीवी लौटाना चाहूंगा।
คือ ผมอยากจะคืนทีวีนี้นะครับ
ठीक है,
โอเค
क्या तुम्हारे पास रसीद है?
คุณมีใบเสร็จหรือเปล่า
नहीं, जब मैंने इसे खरीदा था तो
ไม่ ครับตอนผมซื้อผมไม่ได้ใบเสร็จมา ด้วยนะ
मुझे माफ करना, आप इसे बिना रसीद के वापस नहीं कर सकते।
โอ้ขอโทษนะครับ เรารับทีวีคืนไม่ได้ถ้าไม่มีใบเสร็จนะ ครับ
अब मैं इसका क्या करूंगा?
แล้วฉันจะทำยังไงกับเจ้าทีวีนี่ดี ล่ะเนี่ยบางทีก็คงจะเอาไปขายต่อละมั้ง
शायद मैं इसे बेच सकता हूं।
โอ้แย่ว่ะ
ये शायद एक संयोग ही है कि
มันอาจจะแค่เรื่องบังเอิญ แล้วนะ
जिस व्यक्ति की मौत हुई है वो इस टीवी पर था।
แต่คนที่ปรากฏตัวบนทีวีนี้ก็มันจะตายด้วยนะสิ
वो
มาดูกันดีกว่าว่าผู้หญิงคนนี้ยังอยู่บนจอทีวีหรือเปล่าเอ้ย
देखते हैं कि क्या वो अभी भी इस टीवी पर,
นั่นเธอ
क्या वो मर गई है?
ตายแล้วเหรออุ้ยนี่ มันไม่ใช่ความจริง
ये सच नहीं हो सकता। मुझे काम पर वापस जाना चाहिए।
ฉันควรจะกลับไปทำงาน แล้ว step ที่
छठा कदम, काम पे जाना है।
6 กลับมาที่ทำงาน
कुछ घंटों बाद।
5 ชั่วโมงหลังจากนั้น
मैं बहुत थक गया हूं।
เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยแฮะ
मुझे कल इस टीवी से निपटना चाहिए।
ฉันควรจะ ไปคุยเรื่องทีวีอีกทีพรุ่งนี้ละกันนะ เช้าละ
देखते हैं कि अब टीवी पर कौन है।
มาดูสิว่าวันนี้ใครจะได้ออกทีวี
मैं पुलिस में इसकी रिपोर्ट कर सकता हूं,
ฉันจะรีบแจ้งตำรวจ ก่อนเลยแต่พวกเขาคงไม่เชื่อฉันอยู่ดีแหละนะ
लेकिन वे मेरा यकीन नहीं करेंगे।
ไม่ฉลาดละไอ้นั่นใครน่ะ เฮ้ยมันนี่หว่า step ที่ 7 คุณคือคนต่อไป
सातवां कदम, समझो कि अब तुम्हारी बारी।
เรียบร้อย โอ้โห The TV Incident เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม คศ 2033 ทีวีทำนายอนาคตครับทุกคน โอ้โห สงสารเจ้า Troll Face ตัวนี้จังเลยกว่ามันจะเก็บตังค์ซื้อทีวีได้ ถ้ามาเจออะไรวะเนี่ย
พนักงานคนนั้นน่าสงสัยสุดๆไปเลย
ใช่ไหมมาดูกันเลยดีกว่า กับโททีวี โอ้โหมันถือทีวีมาด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวสิปรสิตคงเจ้า Troll Face เจ้าของเรื่องมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วใครมาถือทีวีวะเนี่ย
หรือว่าจะเป็นผี
มันต้องเป็นพนักงานที่ขายทีวี Troll Face ตัวแรกแน่ๆเลย หน่อยแน่เจอตัวก็ดีแล้วนายมันชั่วช้าตามซ้ำ เฮ้ย นายคิดว่านายจะฉายภาพของเราใช่ไหมล่ะไม่โดนหรอกไฟโธ่ชั่วช้ายังแกตายซะเถอะนี่แหละ
แบนเหมือนเดิม
เฮ้ย มาถึงโทตัวสุดท้ายที่ผมมั่นใจว่าทุกคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีไหนก็รู้จักด้วยนะบรสิทธิ์คุง
จริงดิ
เพราะเจ้าโทตัวนี้มันมีชื่อว่าโท 99 วันยังไงล่ะ
เฮ้99 วันไม่รู้บอกกันนะ
ใช่แล้วบรสิทธิ์คุง
ไปทุกวงการจริงๆเลย
เดินดูกวางหน้าโท เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะทุกคนครับว่าเจ้า Troll Face ตัวนี้เนี่ยมันเข้าป่าแล้วมันไปเจออะไรในป่ากันแน่
มันก็ต้องเจอกวางสิ
ถ้าเป็น Troll Face มันต้องสยองกว่านั้นบรสิทธิ์คุงแต่เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย คำเตือนนี่คือคอนเทนต์สยดสยอง
Mom, I will be going for camping with my friend tonight.
แม่ครับเดี๋ยวผมจะไปแคม ปิ้งกับเพื่อนคืนนี้นะคะโอเคลูก
Okay, but be back home till dinner.
แต่กลับบ้านไม่ทันมื้อเย็นเนาะมันจะไปคืนนี้มันจะกลับมามื้อเย็นยังไงล่ะแม่
Yes, Mom.
โอ้นี่ไงเจอเพื่อนแล้ว
Man, my mom wants me to get back home in an hour.
เฮ้ เพื่อนแม่ฉัน บอกว่าอยากให้ฉันกลับบ้าน ภายใน 1 ชั่วโมง
Man, my mom wants me to be back home
นะ
ส่วนแม่ฉันอยากให้กลับบ้าน
before dinner.
ก่อนเข้าเย็นน่ะ
This will be a 2-day camping on the hills, my bruh.
นี่จะเป็นกิจกรรมแคมปิ้ง2 วันบน
I know,
เขานะ
have you brought everything we need?
ในเอาทุกอย่างที่เรา ต้องการมาครบหรือ
Of course.
ยัง
Let's go.
แน่นอนไปกันเถอะ
ไอเด็กสองคนนี้ต้องเป็นเด็กหลงป่าแน่ๆ step ที่หนึ่งไปกางแคมป์กัน โอ้โหโอ้ไม่เด็กละมั้งเนี่ยดูมันขับรถใช่เหรอวะกูก็นึกว่าเด็กน้อย อะไรวะเนี่ยโอ้โหมาตั้งแคมป์ในกลาง ป่า
Did you like this place?
ชอบที่นี่ไหม ล่ะเพื่อน
Man, I loved it.
โอ้ฉัน ชอบนะ
It feels warm here.
ที่นี่มันอุ่นดี อุ่นเพราะไฟหรือเปล่า
ใช่
โอ้เล่นอูโน่ กันด้วย
I won again.
ฉันชนะอีก แล้ว
Man, you are good at this.
นายได้เล่นเก่งจริงๆเลยนะ
Thank you.
ขอบใจ
step ที่สองกางเต็นท์ของคุณโอ้โหเสียงแม่งน่ากลัวว่ะต้องเจออะไรแน่ๆโอ้
It feels good here.
ที่นี่รู้สึกดีชะมัดเลย
ใช่เพื่อน
Yeah, man, it is actually better than the city.
ดีกว่าอยู่ในเมืองเยอะเลยแน่นอนสิอยู่บนภูเขาต้องสดชื่นบรรยากาศมันก็ดีจริงๆอะไรนะ อ้าวเพื่อน เพื่อนเห็นอะไรเหรอเฮ้ย ตาฝาดอ่ะคนดูอย่างเรายังดูไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหม
Man, you good.
ไอ้นี่ก็ชมจัง เฮ้ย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  เพื่อน เฮ้ย เพื่อนอยู่ๆโดดลงไปเลย step ที่สามเห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ยขนลุกเลย เฮ้ยหนวดอะไรอ่ะ เฮ้ย กูไม่ทันตั้งตัว โดนจับแล้วก็ลากลงไปแล้ว โอ้โห แต่เพื่อนเป็นกระดูกไปแล้วนี่แปลว่าเสียชีวิตนานแล้วเหรอเออไม่ใช่ดิ ยังไม่ตายเหรอ นั่นนายเหรอเพื่อนเฮ้ย
Is that you, bro?
อ้าวเฮ้ยนี่ไงไอ้กวางหนีหนี หนีแล้วเข้า หนีแล้ว ไอ้กวางมันมาแล้วกวาง99วัน หนีเร็วเข้าโอ้โหมันแห้งแล้งขนาดนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ยมาแล้ว โอ้เรียบร้อยโอ้โหหัวขาด โอ้โหกวางอันนี้แม่งโหดเฮ้ยอันนี้พีคจริงบริสิทธิ์คุงคือแบบผมตกใจในช็อตที่แบบมันเพิ่งชมเพื่อนแล้วแบบอยู่ๆเพื่อนก็โดดลงไปเลยแบบไม่ทันตั้งตัวครับทุกคนคนดูก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันเนี่ยหลังจากที่ Troll Face ของเราโดนดึงตามเพื่อนลงไปเนี่ยก็เจอกับเพื่อนที่เป็นกระดูกอยู่แล้วบริสิทธิ์คุง
ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าเพื่อนของเรานั้นอาจจะโดนเจ้ากวาง99วันลักพาตัวจนเสียชีวิตตรงนี้มานานแล้วก็ได้ครับทุกคน
มากางเต็นท์กับผีอย่างนั้นเหรอ
ใครมีทฤษฎีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับทุกคนครับแต่ว่ากวางมันโหดอะโหดกว่า99วันใน Roblox เยอะเลยแฮะตัดหัวเลยนะและแน่นอนทุกคนว่า Troll Face 99 วันนี้มีแต่ประวัตินะไม่มีตัวจริงเพราะมันใหม่จ้า
โอ้โหเซ็งชะมัดเลย
มีประวัติมาก็ดีแค่ไหนแล้วเอาเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง HeadBusy ด้วยนะ
จะได้ไปถ่ายคลิปต่อไปนะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เจอกันนะ